พเยาว์เจริญจรัสกุลนะคะ
อายุ
อายุ 65 ปีค่ะ
ค่ะ เคยป่วยปีอะไรคะ
จะเป็นปลายประสาทอักเสบ เพราะว่าเวลาถ้าเกิดเรานอนไม่พอ หรือว่านอนน้อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะปวดปลายประสาทที่หัวเนี่ยค่ะ แป๊บแป๊บ
แป๊บแป๊บคือตั้งแต่ปีอะไรคะ 2550
นานแล้วค่ะ ประมาณ 5 ปี
ก็
2550
50 50ค่ะ
ได้ ค่ะ แล้วก็
ปวดแป๊บแป๊บแล้วคือนอนไม่พอปุ๊บปวดแล้วหายไหมคะ
อือฮึหายค่ะ
ประมาณกี่วันขอเป็นพักๆปวดแป๊บแป๊บแล้วมึนอ้วกอะไรไหมคะ
จะเป็นพักๆค่ะ อ๋อไม่เป็นค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะเป็นอาการเสียวปวดแป๊บขึ้นมาอย่างเงี้ย คือเวลาลูบเนี่ยไม่ได้
อืม
ลูบเนี่ยมันก็จะไปตามนิ้วแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ ที่แก้มที่หน้าผากไม่เป็น
แล้ว อ๋อไม่เป็นค่ะเฉพาะแค่ตรงนี้
แค่ผม
ค่ะ แค่ผม
ด้าน ขวาด้านเดียว
อ่าใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเราได้นอนนอนครบ
มือชาไม่มี
นอนถึงไม่นอนดึกอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไม่เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ผ่านมาปุ๊บเจออาจารย์วิปีไหนคะ
ปี58
58
ปี 58
ตอนนั้นก่อนหน้าที่จะเจออาจารย์วิเป็นยังไงบ้างคะปี58
ก็ชีวิตก็ดีอะค่ะ
ชีวิต
ถ้าเรานอน <laughs> คืออันเนี้ยมันมาจากการนอนไม่พอ
ค่ะ
ค่ะ ก็จะปวดเป็นระยะระยะ แต่ว่าพอดีตอนนั้นก่อนไปที่ลาวใต้กับอาจารย์วิอะค่ะ กับคุณวินี่ไปเที่ยวด้วยกัน ไปเที่ยวด้วยกันแล้วก็บังเอิญก่อนหน้าที่เราจะไปอุบลกับลาวใต้เนี่ยนะคะ เราก็ต้องเคลียร์งานให้เสร็จมันก็เลยพักผ่อนน้อย ทีนี้พอไปที่อุบลก็เกิดอาการปลายประสาทอักเสบ แล้วคุณวิก็รักษาให้
วันนั้นอาการมียังไงบ้างคะ
ปวดปวดเหมือนเดิมค่ะ ปวดปลายประสาทอย่างเงี้ยค่ะ
หนักกว่าเดิมไหมคะ เพราะว่าเกือบตั้งแต่ปี50แล้ว เกือบผ่านมาจะ8ปีค่ะ
ไม่หนักก็เหมือนทั่วไปอะค่ะ
เหมือนทั่วไป โอเค แค่ปวดหัว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแป๊บ
ปวดหัวแล้วก็จะปวดกระบอกตา
ๆค่ะ
เที่ยวนี้รู้สึกจะมีปวดกระบอกตาด้วย
ค่ะ
แล้วก็คุณวิก็จับให้รักษาด้วยพลังของคุณวิอะค่ะ แล้วก็รู้สึกดีเนี่ยค่ะ ก็มีนะคะสวดมนต์อธิษฐานสวดมนต์ไหว้พระอย่างเงี้ยค่ะอ๋อแล้วก็เมื่อปี58ได้พบอาจารย์วิอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะเท่ากับที่อาจารย์วิรักษาให้เนี่ยจะเป็น2ครั้ง
ค่ะ
ค่ะ
เลย
หลังจากนั้นมาก็ไม่ค่อยเป็น
อ๋อไม่ค่อยเป็นทั้งที่นอนดึกเหมือนเดิม
ค่ะ ไม่เราก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
อ๋อดูแลตัวเองแล้วค่ะอือฮึ
ใช่
ทุกวันนี้ก็ชีวิตมีความสุข
สุขมาก
เชื่อยังไงกับพลังอาจารย์วิคะทำไมถึงคิดว่าพลังช่วยได้อะคะ
ก็เชื่อคุณวิก็เราไปเที่ยวกับคุณวิบ่อยอะค่ะ
ค่ะ
พอเราไปเที่ยวกันเนี่ยคุณวิก็บางทีก็จะ ให้ดูพระจันทร์ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แล้วก็คุณวิก็เป็นคน น่ารักอะ
อ๋ออย่างเช่นตอนที่ปวดมากๆได้รับพลังเข้าไปปุ๊บหายปวดทันทีไหมคะ
ค่ะ ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็พอเราได้นอนวันนั้นรู้สึกพอรักษาปุ๊บก็ทานข้าว
ค่ะ
ทานข้าวแล้วพอเรากลับไปนอนก็หาย
อืม
ค่ะ
ก็หายก็คือหายเร็วเลยโดยไม่ต้องทานยา
อือฮึ โดยไม่ต้องทานยา
ค่ะ
ค่ะ อ๋อก็ขอบคุณคุณวิมากเลยนะคะที่เป็นห่วงใยพี่โทรคอยโทรมาถามพี่ตลอดเวลาว่าพี่พะเยาเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอบคุณคุณวินะคะผ่านรายการนี้นะคะ